แล้วก็คิดเมนูสูตรใหม่ขึ้นมาเป็นหญิงสาวชาวพิษณุโลก
ค่ะ
คิดก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ก๋วยเตี๋ยวเรือหอยแครงเคยได้ยินไหม
อืม
เอาไม่เคยเพิ่งได้ยินเนี่ยแหละ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหอยแครง รสเผ็ดจัดจ้านหวานกรุบกรอบอร่อย
ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงไหนขอดูภาพหน่อยสิ
เทใส่พี่หน่อยนะ
อ๋อแล้วใส่แบบว่าเป็นแบบกะลาอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
เอ่อตามตามชื่อร้านเขาตามกิมมิคชื่อ
โอ้โห
อุ้ย
ร้าน
อ๋อนี่ไงก็จะมีหอยแครงอะไรอยู่ในนั้น
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนจากหมูเนื้ออย่างนี้มาเป็นหอย
มาเป็นหอย คือไม่ได้มีแค่เฉพาะก๋วยเตี๋ยวหอยแครงอย่างเดียวนะคะ
เออ
แต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชาวกลาซีดเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนเอกาทศรสตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เปิดมาปีนี้เนี่ยก็ปีที่แปดแล้วนะคะ ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือหอยแมลงภู่ก๋วยเตี๋ยวเรือหอยนางรมก็มีตามชื่อเลยเสิร์ฟมาในชามกะลา ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแห้งก็จะมาในจานเปทำจากกะลาเหมือนกัน ราดด้วยน้ำจิ้มสุดพิเศษของทางร้านทางเจ้าของร้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาเอาหอยทั้งสามอย่างเนี่ยนะมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
ก็เนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยทางร้านจะขายก๋วยเตี๋ยวหมู แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนชอบชอบกินอาหารทะเล ก็เลยนำอาหารทะเลนำมาปรับให้มันเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกของตัวเอง และทีนี้พอทดลองกินดูเนี่ยนะคะก็พบว่าเอ้ยรสชาติมันก็เข้ากันได้นี่ มันเข้ากันได้ดีเลยด้วย น่าทำขายก็เลยวางขายมาได้ประมาณสักหนึ่งเดือนในราคาราคาเนี่ยคือประมาณสักชามละเจ็ดสิบบาท
อืม
ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือจากหมูและเนื้อก็มีเหมือนกัน
อืม
ราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทค่ะ
พอดีเราชอบทานพวกอาหารทะเลนะคะเราก็เลยเอาอาหารทะเลเนี่ยมา adapt กับก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ เอ่อสิ่งที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นหอยนะคะหอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรมพอเราทานเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันเข้ากัน พอมันเข้ากันปุ๊บเราก็เอ๊ะมันก็สามารถเป็นเมนูใหม่ของที่ร้านได้ เราชอบทานอยู่แล้วเราอร่อยเราก็อยากจะให้ทางลูกค้าของเราอะได้ทานของอร่อยเหมือนกับเราด้วย
อืมนี่ไง
อุ้ยซีดทำไม
ซีดเลย
กะลาซีด
อะไร ตกใจนะ
เอากะลาซีดกะลา
อ๋
กะลาซีด
ซีด ชื่อร้านชื่อร้านนะคะ
อ
หิวหิวเลยทีเดียว
ตอนแรกนึกว่าอะไรรู้ปะปวดฟันเหรอ อ๋อปะ
ไม่แต่มันมันน่ากินไงแล้วแล้วปกติอย่างที่บอกไปว่าก๋วยเตี๋ยวเรือบางทีเราแบบเห็นแต่
อ่า
ไม่คุ้น
เนื้อกับ
เนื้อ
ไม่คุ้น
หมู
เห็นแต่หมูใช่ไหม
แบบเป็น เออเป็น
ไม่เคย
อันนี้
ทะเลแบบนี้
เห็น
เป็นเป็นหอย
หอยแครง
ใช่
เออนะ
อืมนะคะ
และมีหอยแมลงภู่และมีหอยนางรมด้วย
ใช่นะคะ
ต้องขอซื้ออีกรอบเพราะว่ารอบเนี้ยเอ่อหน้ากากอนามัยเปียกแล้ว
อ๋อ เอาละค่ะไปออกกำลังกายกันดีกว่า
ไปออกกำลังกาย